ครับสวัสดีครับพบกับพ่อครัวบอมอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาหั่นมะเขือให้ดูนะครับว่า หั่นยังไงไม่ให้ดำนะฮะเวลาเอาไป ต้มผัดแกงทอดนะฮะ เราจะ ใส่เกลือไปก่อนนะครับประมาณหนึ่งหยิบมือนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ หยิบมือใส่ไปก่อนเลยนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปนะครับเพื่อที่จะแช่มะเขือนะครับไม่ให้เขาดำนะครับ ใส่น้ำประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาหั่นมะเขือใส่ได้เลยนะครับ มะเขือเนื้อขาวๆนะฮะ ถ้าเราหั่นทิ้งไว้บนจานก็อาจจะดำได้นะครับ นี่เรา หั่นแช่น้ำเกลือนะครับ เขาก็จะไม่ดำนะฮะ ถ้าหั่นทิ้งไว้ก็ ดำแน่นอนนะครับ ลองทำกันดูได้นะครับแบบนี้ง่ายๆ ใครที่จะ ผัดใส่มะเขือนะฮะ แกงมะเขืออ่อมมะเขืออะไรพวกนี้ก็ ใช้สูตรนี้ก็ได้นะครับมะเขือเขาก็จะไม่ดำนะฮะก็จะออกมาสวยน่าทานนะครับ นะครับ พอเราหั่นเสร็จแล้วนะฮะเราก็ คนให้น้ำเกลือเข้าซึม ถึง เนื้อมะเขือนะครับให้เขาโดนได้ทั่วนะฮะเขาจะได้ไม่ดำครับนะฮะ น้ำก็จะออกเหลืองๆนะครับน้ำที่เขาจะดำนะฮะ ครับ แค่นี้ก็ไม่ดำแล้วนะครับ สูตรเคล็ดลับดีๆนะครับจากพ่อครัวบอม เรียบร้อยแล้วครับ